มาต่อกันที่เบรกสามกันเลยนะคะ
ค่ะ
เรามากลับมาบ้านเราดีกว่าเนาะเชียงใหม่บ้านเราเนาะ
คิดถึงเชียงใหม่มากเลยจริงๆ
ปิ๊กบ้าน โอเคค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะเจ้าเข้าสู่ช่วงเฮาคนเมือง
เย้
วันนี้นะเจ้าก็เป็นคำว่า ข้าวแลงอ่า
อ่า
ข้าวแลงก็
แรง
แปลว่าข้าวเย็นนั่นเองอ่ะก็วันนี้เนาะก็มีคนเจียงใหม่คน
อ่า
เจ้า
นึงเป็นคนแต่งประโยคก็คือ
น้อง
น้องโป้เจ้า
ปีโป้อ่าแต่งประโยคข้าวแลง
พอได้ยินคำว่าข้าวแลงเนี่ยเอ่อก็นึกถึงประโยคนี้ได้เจ้า
เจ้า
พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา
กินข้าวแลงแล้วค่ะ แบบ อับแปลค่ะ
อ่ะ
อ่าก็พอไปถึงเนี่ยพี่ก็รีบร้องถามเลยว่าน้องคนงามครับแบบว่ากินกินข้าวกินข้าวเย็นหรือยังเออ
ต้องถามต้องต่อต้องต่อด้วยคนนี้คนไซตามะ
ไปฟอร์มไซตามะ
พอไปถึงไออ่ะ
ไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญ
ไอ้ก็ฟังเอิญถาม
พอไปถึง
ไอ้ก็ฟังเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา พอได้ยินก็ปิดประตูดัง
ปังปัง
เอ๊ะ
อังประตูอังเอานี่นี่
อ่ะสาวไซตามะแต่งประโยคข้าวแลงหน่อยสิคะว่าข้าวแลงเนี่ยจะเป็นประโยคยังไง
ข้าวเลง อ๋อโอเคค่ะอืมโอเคพร้อมแล้ว พอปั๊บไลฟ์เสร็จแล้วจะไปกินข้าวแลงด้วยกันนะเจ้า
เอ้
ก็คือแปลว่าวันนี้พี่ลีนาจะเลี้ยง
ย
มามาไม่ใช่
ข้าวเย็นทุกคนใน
ไม่ถูกต้องค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ เออแปลว่าอะไรคะพี่ลีนา
แปลว่าพอปรับไลฟ์เสร็จแล้วจะกินข้าวด้วยกันเนาะ
อ่า
เอ๊
ถือว่า
สุดยอดไปเลยค่ะ
แต่งประโยคได้น่ารักมาก
ใช
ยา
่
ไซตามะ
อ่าไซตามะ โอเคงั้นเรามาถึงช่วงขายของกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าว่าอ่ะเริ่มที่ใครคะ พี่นีนี่ค่ะ
นี่ค่ะ ก็สามารถไปซื้อของสินค้า CGM48 นะคะ ได้ที่ Shopee ค่ะ CGM48 Shop ค่ะ
อืม
อ๋อสรุปคะแน
คะแนนก่อนนะคะ
น
คะแนนคะแนนมาแล้ว
โอเคตอนนี้คะแนนก็มาถึงที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเรียงจากอันดับมากไปน้อยเนอะ
เออ
โอเคค่ะ ผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือ นีนี่นะคะ
ใครวะ
เล่นมุกเล่นมุก
เล่นมุกเล่นมุก
เล่นกี่เกมก็ไม่ได้
ไขหวาน
และผู้ที่ได้คะแนนเยอะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะก็คือไข่หวานค่ะ
เอ๊
ทั้งหมดนะคะ
ลงค่ะทัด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 
ห้าคะแนนด้วยกัน
ขอบคุณ
โอเคนะคะห้าคะแนนเนาะต่อไปลำดับที่สองก็คือเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากนีนี่นะคะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
ใช่นำไปด้วย
นานทีค่ะ
โอเคค่ะแล้วลำดับที่สามนะคะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปีโป้ พร้อมกับคะแนน ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ
กรรมการที่ยังให้นะคะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ว่าคะแนนผิดนะคะพี่นาหนูได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ
เออ
โอเคแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือคณิงกับพี่รีนะนะคะได้คะแนนไปศูนย์คะแนนนั่นเองค่ะ
ดีใจมากมีเพื่อนด้วย
เป็นเป็นรับเกียรตินียบัตรที่เข้าร่วมแทนนะคะ
อ่า
เต้นค่ะ
เฮ้ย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 หนูชอบ boy backpack boy
ไม่เอา
boy backpack boy มากเลยนะแต่ก่อนอ่ะ
ไปโรงเรียนต้องเต้นกันทุกคน
ใช่
จริงเหรอ
มีคนนึงในหอเราเต้นแซ่บมากค่ะ
ใคร
มิว
ปิ๊ง
จริงเหรอ
พับพับเลย ไปเลยลุยค่ะจนกว่าจะจบไลฟ์
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าเต้นอะไรนะ
เต้นดัน
Backpack boy backpack boy
เต้นขนาดเขาเรียกว่าตอนนี้เออพอเป็นเป็น back dancer
อ่าข้างหลัง
โอเคเราเป็น back dancer เนาะ
เป็นแดนเซอร์เป็น back dancer
เออ backpack
ขายของใหม่ไหมคะหรือไง
ห่างๆกันห่างๆเออ
นี่ก็คือบทลงโทษนะคะให้เต้นตลอดไลฟ์นี้นะ
เออ
มันต้องยื่นไปด้านหน้า
อ่า
อ่าฝากไปเลยค่ะขายของเลยค่ะ
ฟังฟังใหม่ไหมคะ
ฝากใหม่
เอาใหม่เลยเริ่มใหม่เลย
ค่ะเอาใหม่คัดคัด สามารถ pre-order สินค้า CGM48 นะคะได้แล้วที่ Shopee ค่ะที่ Official Shop ซี เอ็ด
ไม่ใช่สมาธิเดียว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ค่ะที่ CGM48 Official Shop ค่ะใน Shopee นะคะ
อ๋อก็ว่าทำไมสคริปต์หนูมันยาวจัง
อ่ะ
ของของหนูของหนู
เออเออเออนี่นี่
เออ ก็ก็สามารถติดตามพวกเรา CGM48 ได้ในหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook เอ่อ Twitter ไอ จี เอ้ยก่อนเดียวกันได้ดีกว่าเอ่อ TikTok หรือ หรือหรือ
แอปพลิเคชัน
อ่ะแอปพลิเคชัน I am แล้วก็ยังมี ยังหมดแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ เออ ก็สามารถฟังเพลงสตรีมมิ่งของพวกเราได้นะคะ เพราะๆนะคะ ผ่านทาง JOOX Spotify Apple Music YouTube Music Tidal นะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาทุกคนออกไปข้างนอกเนี่ยก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ รักษาระยะห่าง Social Distancing แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันด้วยนะคะ
เย้
ก็พี่ลีนามีไหมคะพี่ลีนาไม่จบพี่ลีนา
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาในไลฟ์วันนี้นะคะ แล้วพวกเราไปลาก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เจ็บเอว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอังอังอัง
อังอังอัง